សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមុខយក្សនេះគឺថាយើងផ្ញើមកពីខ្មែរហើយស្នាដៃរបស់បងលួងផានិតនេះអក្សរគឺមាននៅខាងក្រោយស្រេចគឺគេដាក់អក្សរលួងផានិតឲ្យស្រេចព្រោះអីជាស្នាដៃរបស់គាត់គឺថាគឺផ្ចិតផ្ចង់មែនទែនគឺក្បាច់ណាបងប្អូនហើយគឺថាហើយត្បូងមួយមួយលឹងចម្រុះតែម្ដងគឺថាបិទត្បូងទាំងគ្រប់គ្រប់គឺថាគ្រប់ក្បាច់ក្បាច់មួយមួយគឺត្បូងទាំងអស់នេះមើលជុំវិញទាំងអស់គឺសុទ្ធត្បូងតាំងពីលើនេះក៏ត្បូងខាងលើនេះសូម្បីថាខាងលើកំពូលកន្ទុយហង្សនេះគឺថាត្បូងដែរបងប្អូនហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះសូម្បីថាខាងក្រោយមើលចុះ។
โอ้โหโอ้โหนะครับพี่น้องหลังจากที่คลิปนี้ออกไปเนาะก็ถือว่าโป๊ะแตกนะครับท่านผู้ชมคนญี่ปุ่นนะครับที่เขาจับได้นะครับเขาเข้าไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ยนี่นะครับมันมาจากประเทศไทยนี่นาเนาะนี่คือของคนไทยไม่ใช่หรอเนาะไม่ใช่ของเขมรนะของคนไทยนะประมาณนี้แต่บางคำอาจจะแปลผิดเพี้ยนไปนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าแปลจากอันนี้เลยนะครับนี่คนเกาหลีก็มาคอมเมนต์ด้วยนะท่านผู้ชมนี่คือของประเทศไทยนะครับนะไม่ใช่ของเขมรนะครับโอ้โหคือขนาดคนญี่ปุ่นนะเขายังรู้นะครับเพราะว่าต้นกำเนิดนะครับมาจากประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเคลมนะครับอย่าเคลมเลยนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยคือคนไทยเนี่ยเขาสร้างไว้ให้แล้วนะครับเขาสร้างไว้แล้วนะมันโด่งดังแล้วคุณกลับเอาไปเคลมนี่จะเป็นชุดโขนนะจะเป็นหน้ายักษ์นะพี่น้องเนาะซึ่งการที่จะเอามาโชว์หรือว่าเอามาแสดงไม่ใช่ว่าจะจับมาเฉยๆแบบนี้เดี๋ยวก็ตุยอีกเหมือนรายที่แล้วนะผู้ชมเขาจะมีการไหว้ครูมีการทำพิธีต่างๆนะแต่เขมรเนี่ยเอามาจับเล่นเอามาจับโชว์เนาะซึ่งพอคนญี่ปุ่นเขาเห็นนะครับเขาก็ดูออกว่านี่นะครับมันมาจากไทยซึ่งบายอดเองนะครับที่เป็นคนลาวนะก็บายอดก็ได้เห็นที่มันโด่งดังกันอยู่ในประเทศไทยนะครับถ้าเป็นของเขมรจริงนะทำไมเขมรถึงไม่ทำให้โด่งดังตั้งแต่คนไทยยังไม่ทำให้มันดังนะทำไมเขมรไม่ทำก่อนแต่นี่คือประเทศไทยทำให้คนเป็นที่รู้จักนะครับทำให้มีการเอกลักษณ์โดดเด่นสวยงามนะครับวันนี้นะครับกลับเอามาเลียนแบบนะครับเอามาโชว์นะเอาไปเคลมคือแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมประเทศไทยเนี่ยเขาทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะทำให้มันโดดเด่นขึ้นมานะแล้วเขมรเนี่ยไอ้พวกตัวปัญหาไอ้พวกตัวเคลมเนี่ยครับก็ มาเคลมแล้วก็บอกว่านี่มาจากนครวัดนะครับ มาจากกำแพงนู่นนั่นนี่ต่างๆ คุณจะมาจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งที่ควรจะมีจิตสำนึกคือประเทศไทยทำก่อนนะครับ ประเทศไทยทำให้โด่งดังแล้วนะครับ อย่าเคลมเลยนะครับนะ แน่นอนว่าแต่ละประเทศนะครับนะ ก็จะมีวัฒนธรรมเนี่ยแตกต่างกันนะ เหมือนลาวกับไทยนี่เหมือนไหม ก็เหมือน แต่บางอย่างก็แตกต่าง อย่างเช่นชุดลาวเนี่ย แคนลาวเนี่ย คนไทยก็เป่าแคนเป็นไหม เป็น คนอีสานก็เป็น แต่เขายอมรับนะครับ ว่าเป็นของคนลาว คือคนไทยเนี่ยเขามีจิตสำนึกนะครับ เขามีจิตสำนึกไม่เหมือนคนเขมรนะครับ คนเขมรเนี่ยชุดผ้าซิ่นลาวเอาไปโชว์ แล้วก็บอกว่าเป็นของเขมร แคนก็ของเขมร ยูเนสโก เขมรถ้าเป็นแคนเขมรจริง ไปดูสิ พิมพ์เข้าดูใน Google นะครับ มีไหม แคนเขมร มันไม่มี มันเป็นแคนลาว เสียงแคนลาวนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามามโน อย่ามามั่นใจนะครับ ไปหาก๊อปปี้ ไปหาเคลมนะ แล้วก็บอกว่าเป็นของตัวเอง อย่างเคสนี้ก็เหมือนกันเนาะ คนญี่ปุ่นเขาก็คอมเมนต์นะครับว่านี่มันเป็นของคนไทย มาจากประเทศไทย แล้วทำไมถึงแอบอ้างนะครับ ถ้าจะเอาไปโชว์เนี่ยก็ให้เครดิตคนไทยนะ แต่นี่คือเขียนภาษาเขมรด้วย ก็เอาออกมาโชว์นู่นนั่นนี่นะครับ อย่านะครับ คือเหมือนว่าเลยนะครับ ความหน้าด้านของเขาเนี่ยครับท่านผู้ชม มันไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับ มันไม่มียางอายนะ คนเขมรเนี่ยครับ บ่าวยอดพูดเสมอว่า ถ้าบ่าวยอดเลือกนะครับนะ เลือกได้เนี่ย บ่าวยอดไม่อยากให้เขมรเนี่ยอยู่ในแผนที่โลกด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชม ทำไมบ่าวยอดถึงพูดขนาดนั้น เหมือนบ่าวยอดพูดเสมอนะท่านผู้ชมเนาะ คนที่ไม่ดีอะนะครับ ไม่มีใครเขาอยากคบหรอกนะครับ คนที่ไม่ดีอะ เพราะฉะนั้น คนที่เขามีความคิดนะครับ มีสมองที่ดีอะ เขาจะไม่ทำแบบนี้แน่นอนนะครับท่านผู้ชม คือจะไม่ทำพฤติกรรมแบบเหมือนเขมรแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย ประเทศลาว อะไรก็แล้วแต่เนาะ เหมือนประเทศลาวไม่ได้เจริญนะพี่น้อง พัฒนาก็อาจจะไม่สู้เขมร แต่ก็ต้องยอมรับว่าแนวคิดเนี่ย บ่าวยอดเชื่อนะว่าคนลาวเนี่ยไม่มีแนวคิดที่จะเคลมคนแน่นอน อย่างเช่นวันนี้นะครับ ก็ได้เห็นจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับ ว่าเขมรเนี่ยชอบเคลม บอกว่าเนี่ยชุดโขนนะครับ เป็นของเขานะครับ ชุดโขนที่เป็นศีรษะยักษ์เนี่ยเป็นของเขมร เขียนภาษาเขมรใส่ด้วย อย่าเลยนะครับนะ มันเดี๋ยวก็ตุยอีกเหมือนคนรอบก่อนนะครับเนาะ มันก็ตุยอีก เพราะความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะความขลังเนี่ย มัน เขาเรียกว่า มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ อย่าทำเลยนะ ถ้าเป็นไปได้นะ แต่บอยอดพูดเสมอแหละว่า ยังไงเขาก็ทำเหมือนเดิมนะครับเขมรนี่ยังไงเขาก็ทำเหมือนเดิม คืออย่างเคสนี้เนี่ยก็ถือกับว่าหน้าแหกหน้าชากันเลยทีเดียวท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า เขมรนะครับ ไม่มีทางที่จะสร้างด้วยตนเองได้ ไม่มีทางที่จะพัฒนาด้วยตนเองได้นะทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้บอยอดขอลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับ
សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមុខយៈនេះគឺថាយើងផ្ញើមកពីខ្មែរហើយស្នាដៃរបស់បងលួងផានិតនេះអក្សរគឺមាននៅខាងក្រោយស្រេចគឺគេដាក់អក្សរលួងផានិតឲ្យស្រេចព្រោះអីជាស្នាដៃរបស់គាត់គឺថាគឺផ្ចិតផ្ចង់មែនទែនគឺក្បាច់ណាបងប្អូនហើយគឺថាហើយត្បូងមួយមួយឡើងចម្រោះតែម្ដងគឺថាបិទត្បូងទាំងគ្រប់គ្រប់គឺថាគ្រប់ក្បាច់ក្បាច់មួយមួយគឺត្បូងទាំងអស់នេះមើលជុំវិញទាំងអស់គឺសុទ្ធត្បូងតាំងពីលើនេះគឺត្បូងហើយខាងលើនេះសូម្បីថាខាងលើកំពូលកន្ទុយហង្សនេះគឺថាត្បូងដែរបងប្អូនហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះសូម្បីថាខាងក្រោយមើលចោះគឺថាក្បាច់អូយលងប្រណិតមែនទែនមើលនេះបងប្អូនហើយគឺថាថ្មិញអីគឺអូយជារួមគឺក្បាច់មកស្អាតហើយមុខលងរបៀបថាមុខលងខ្ជូតបែបមានអំណាចស្អាតបងប្អូនហើយគឺថាចង់កំងអីគឺថាបងលួងផនិតកំងកាត់បានណាហើយខ្ញុំគឺកំងមួយដែរគឺថាយកមកទុកសម្ដែងនៅជប៉ុនបងប្អូនហើយគឺថាពេលមានសង្ក្រាន្តមានអីនៅជប៉ុនគឺយើងទៅចូលរួមសម្ដែងទាំងអស់គ្នាហើយនឹងចូលរួមផ្សព្វផ្សាយវប្បធម៌ខ្មែរឲ្យបានទូលំទូលាយចឹងហើយគឺថាសម្លៀកបំពាក់ក៏មានស្រេចគឺថាកំងមកខ្លួនឯងគឺយើងសុខចិត្តចំណាយលុយដើម្បីចង់បានស្អាតខ្លួនឯងហើយនឹងបានផ្សព្វផ្សាយវប្បធម៌ផងអរគុណច្រើនកុំភ្លេចជួយ like ជួយ share វីដេអូឲ្យផងណាបងប្អូន។